Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Y más si vienes a mi cama, a mi cama.
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ BLACK AUTO TECH นะครับ ก็สำหรับวันนี้มีส่งรถลูกค้า GWM Tank 300 นะครับ สุด Luxury และดุดันสายลุยต้องไม่พลาดนะครับสำหรับ GWM Tank 300 คันนี้นะครับ story เริ่มแรกเดิมทีลูกค้าอยากติดตั้งเพียงแค่ชุด part แต่ลูกค้าก็มี reference หลายอย่างมากนะครับ ลูกค้ามาเลือกของแต่งตั้งแต่ยังไม่ได้รถสำหรับแทง300 คันนี้ ลูกค้าเลือกเป็นชุด part หน้าหลังรอบคัน กระจังหน้านะครับ แล้วก็มีaccessory เสริมเล็ก ๆ น้อยๆหยิบย่อยนิดหน่อย แรก ๆ นะ แรก ๆ ที่คุยกับลูกค้าท่านนี้นะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ บทสรุปคือรอบคันเลยก็จบไปที่ 500,000บวกลบนะครับสำหรับของแต่งชุดนี้นะครับ เรามาดูกันที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่านะครับ เป็นล้อฟอร์ดแบรนด์ God Ford Well ขนาดขอบ 20 นะครับ ก็เป็นล้อฟอร์ดน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานนะครับ และที่สำคัญลายหล่อเฉียบคมนะครับ เรารับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับล้อฟอร์ดลูกค้าเลือกเป็นลาย GOF 29 นะครับ ก็บอกเลยดุดันสำหรับล้อฟอร์ดนะครับ ขึ้นชื่อเรื่องความเบาความแข็งแรงและความทนทานนะครับ ทางร้านเราจึงกล้ารับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับ ก็ราคาล้อฟอร์ดราคาอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับ รัดกับยาง BF g u l i c นะครับ ก็สำหรับราคายางขึ้นอยู่กับแบรนด์ที่ลูกค้าเลือกและขนาดยางนะครับ และแน่นอนที่ไม่พลาดคือเบรกนะครับ ชุดเบรกหน้าหลังเนี่ยเป็นชุดเบรก Macan นะครับ สีดำโลโก้แดงนะครับ ขนาดจานหน้าอยู่ที่ 405 นะครับ จานหลังอยู่ที่ 380 มิลนะครับ บอกได้เลยว่าเต็มซุ้มล้อหล่อๆเลย และชุดเบรกแน่นอนครับ ทางร้านเราก็รับประกันเช่นกันนะครับ รับประกันว่า 1 แท้แน่นอน 2 คุ้มค่ากับที่ติดไปแน่นอนนะครับ และราคาไม่แพงอย่างที่ทุกท่านคิดนะครับสำหรับชุดเบรกนะครับ เราก็รับประกันหลังการขายนะครับ ไม่ว่าจะรั่วซึมหรือมีปัญหาอะไรเข้ามา recheck กับทางร้าน BLACK AUTO TECH ของเราได้เลยนะครับ เราไม่มีค่าใช้จ่ายนอกเสียจากว่าลูกค้าจะเปลี่ยนจานนะครับ หรือเปลี่ยนผ้าเบรกก็มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับ ก็ค่าช่างเราเปลี่ยนให้ฟรีนะครับสำหรับราคาเบรก Macan ชุดนี้นะครับ หน้าหลังพร้อมติดตั้งอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับ ก็อุปกรณ์ติดตั้งครบๆเลยนะครับ มาเรามาดูของแต่งชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ก็ลูกค้ายังเลือกจัดทรงโช้ค Profender นะครับ เป็นเซ็ตยกนะครับสำหรับชุดโช้ค Profender คันนี้นะครับ ก็เซ็ตยกราคาอยู่ที่ 49,000 บาทนะครับ ก็บอกได้เลยว่าชุดจัดทรงชุดนี้เอาอยู่ทุกโค้งนะครับ เอาอยู่ทุกรอยต่อถนน และที่สำคัญเอาไปลุยมาแล้วด้วยสำหรับลูกค้านะครับ ลูกค้าได้ขับไปลุยมาแล้ว ก็ชอบ feeling การขับขี่มากเลยนะครับ ก็ทางร้านเราก็มีพร้อมติดตั้งนะครับ เรามาดูของแต่งรอบคันกันดีกว่าว่าคันนี้ได้อะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันที่ชุดหน้ากันก่อนนะครับ เป็นชุดกระจังนะครับ ลูกค้ามี reference มาให้ว่าอยากได้ชุดกระจังแบบนี้ ตัวหนังสือโลโก้ตัวใหญ่แบบนี้นะครับ ตรงรุ่นแท้งนะครับ ก็เป็นโลโก้สีดำนะครับ ก็ทางร้านมีให้เลือกทั้งสีดำสีขาวนะครับ และที่สำคัญยังมีไฟหรี่สีส้มนะครับสี่ดวงติดข้างหน้าให้นะครับ มีรูรังผึ้งนะครับ นี่บอกเลยว่าหล่อก็สำหรับชุดกระจังหน้าชุดนี้อยู่ที่ราคา 15,900 บาทนะครับและแน่นอนลูกค้าสายลุยนะครับก็ยังติดชุดการ์ดไฟหน้าหลังนะครับอันนี้เป็นวัสดุอลูมิเนียมผสมเหล็กนี่บอกเลยว่าแข็งๆเลยก็สำหรับการ์ดไฟหน้าหลังนะครับพร้อมติดตั้งอยู่ที่ 3,500 บาทแล้วก็มีชุดสปอตไลท์เป็น LED อันนี้ลูกค้านำมาให้เราติดตั้งนะครับแต่ของทางร้านเราก็มีนะครับสำหรับชุดสปอตไลท์ชุดนี้นะครับก็เรามาดูของแต่ง accessory เสริม add-on ก่อนนะครับก็คันนี้ก็จะมีนี่นะครับเป็นสปอตไลท์ที่ลูกค้าเลือกแบบมาเองนะครับทางร้านเราก็ติดตั้งให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับบอกได้เลยว่าหล่อลงตัวมีไฟขาวไฟเหลืองสปอตไลท์แบบนี้สวยดุและที่สำคัญเหมาะกับสายออฟโรดมากสำหรับสปอตไลท์นี้อยู่ที่ราคา 15,900 บาทสามารถเปิดไฟได้3 step นะครับและแน่นอนสายลุยสายเข้าป่าสายแคมปิ้งขาดไม่ได้คือ rack หลังคานะครับไว้บรรทุกของนะครับในราคา 15,900 บาทเช่นกันนะครับคันนี้ก็ลูกค้าก็เลือกเป็นครอบยางอะไหล่นะครับนี่เลยสีดำด้านหล่อๆโลโก้เงานะครับและแน่นอนครับแข็งแรงทนทานเนี่ยสวยงามนะครับมีให้เลือกทั้งสีดำด้านและดำเงานะครับบอกได้เลยว่าสวยๆหล่อๆเลยก็บอกได้เลยว่ามีของพร้อมติดตั้งสำหรับกล่องครอบยางอะไหล่นะครับก็อยู่ที่ราคา 6,900 บาทอันนี้จะเป็นชุดกันชน Top Fire รอบคันนะครับลูกค้าไปเห็นเลฟมาแล้วลูกค้าถามทักมาถามว่ามีของไหมแน่นอนครับมีของพร้อมติดตั้งเหมือนเดิมนะครับอันนี้จะเป็นกันชนหลังนะครับมีไฟถอยให้ด้วยนะครับและแน่นอนครับอันนี้จะเป็นชุดบันไดข้างของชุดแต่ง Top Fire นะครับบอกได้เลยว่าหล่อดุดันจริงๆนะครับอันนี้เราจะถอดบันไดข้างเดิมออกนะครับแล้วเราก็จะติดบันไดข้าง Top Fire ไปงานจะเป็นงานเหล็กนี่ Top Fire แน่นอนขึ้นชื่อว่าเป็นรถสายลุยนะครับแข็งแรงแน่นอนเดี๋ยวผมขึ้นขย่มให้ดูนะครับแข็งแรงแน่นอน ไม่มีหลุดนะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนอันนี้จะเป็นกันชน Top Fire นะครับกันชนหน้า Top Fire นะครับก็มีไฟตัดหมอกนะครับก็มีเป็นไฟขาวไฟเหลืองนะครับอันนี้จะเป็นสปอตไลท์ด้านบนก่อนนะครับนี่มันจะเป็น3 step อย่างนี้อันนี้จะเป็นการเปิดไฟหน้านะครับเดี๋ยวเรากดให้ดู นี่เป็นกระพริบจังหวะที่1นะอันนี้จะเป็นจังหวะที่1นะอันนี้จะเป็นจังหวะที่2นี่กระพริบ สวยๆหล่อๆเลยเข้าป่าอันนี้เปิดค้างไว้ อันนี้ปิดนะครับอ่ะเรามาดูกันที่ไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกอยู่ข้างล่างนะครับ นี่กระพริบได้เหมือนกัน step ไฟเหมือนกันนะครับ หรืออยากเปิดทิ้งไว้อ่ะ เรามีรีโมทให้เลือกเปิดทิ้งได้ก็เดี๋ยวมาดูสปอตไลท์ LED สปอตไลท์ตรงนี้โอ้โห ตาแทบแตกบอกเลยหล่อๆครับก็ประมาณนี้นะครับสปอตไลท์ตัดหมอกและสปอตไลท์ด้านบนนะครับมาเรามาดูของแต่งชิ้นต่อไปของแต่งที่อำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้านะครับก็จะเป็นชุดประตูดูดก็ติดตั้งไปเรียบร้อยนะครับกับชุดประตูดูด soft close 4 บานก็ทางร้านเรายังจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับสำหรับชุดประตูดูด soft close พร้อมโช้คฝาท้ายไฟฟ้านะครับสะดวกสบายนะครับตอนแรกลูกค้าก็คิดว่าจะไม่ติดแต่พอนำรถไปใช้อยู่สักพักหนึ่งลูกค้าบอกมาเองนะครับว่าติดดีกว่าเพราะว่ามันจบนะครับมาดูโช้คฝาท้ายงานโช้คฝาท้ายนะครับ นี่แค่กด ชีวิตง่ายแค่ปลายนิ้วเช่นเคยนี่ สามารถกดหยุดได้เห็นปะอันนี้กดปิดนะครับแล้วมันสำคัญเนี่ยมันมี soft close มาให้ในตัวนะครับนี่ ดูให้เลยเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าเองนะครับเวลาเราขับรถไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าปิดสนิทหรือเปล่าปัญหาที่พบเจอบ่อยๆก็คือประตูปิดไม่สนิทบ้างเพราะประตูเขาปิดยากนะครับประตูต้องกระแทกหนักมากนะครับควรมีติดไว้จะดีที่สุดนะครับเพราะว่า1เราไม่ต้องออกแรงกระแทกนะครับ2เรา save ตัวเองด้วยนะครับ save รถด้วยนะครับและแน่นอนราคาจับโปรโมชั่นอยู่จับคู่พร้อมกันเนี่ยราคาอยู่ที่ 31,900 บาทนะครับและเรามาจัดโปรนะครับอยู่ที่ 29,900 บาทราคานี้พร้อมประตูดูด4บานนะครับและโช้คฝาท้ายไฟฟ้าสำหรับคันนี้นะครับก็ยังติดตั้งชุดกันศาสตร์จากทางร้าน Black Auto Tech ด้วยนะครับเราก็มีของให้ติดตั้งเรามาดู rack ข้างกระจกกันดีกว่านะครับมาดูใกล้ๆนะครับอันนี้เป็น rack ข้างกระจกนะครับตรงรุ่นแท้ง300นะครับเป็น 4WD โลโก้มาอย่างนี้แล้วก็เขียนว่าแท้งนะครับก็มีหลากหลายแบบนะสำหรับ rack ข้างกระจกมีที่ผมเคยเห็นนะก็จะมีติดฝาถังห้อยพั่วบ้างนะครับห้อยพลั่วบ้างนะครับก็ราคาชุดนี้อยู่ที่ 7,900 บาทข้างเดียวนะ 7,900 บาทนะครับแต่ก็ถ้าจะติด2ข้างเราก็มีให้เลือกเหมือนกันนะครับเรามีของทั้งซ้ายทั้งขวานะครับซ้ายขวาไม่เหมือนกันนะเป็นบันไดปีนขึ้นข้าง rack นะครับสำหรับบันไดปีนข้างชุดนี้นะครับอยู่ที่ 15,900 บาทก็เราก็เห็นกันมามากแล้วก็สามารถทักมาสอบถามทาง Facebook ได้เลยนะครับหรือ LINE แอด Black Auto Tech ของเรานะครับบอกเลยมีของพร้อมติดตั้งสรุปแล้วเนี่ยลูกค้าเอาทุกอย่างเลยนะครับรอบคันมาเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับชุดแต่งรอบคัน GWM Tank 300 คันนี้บอกได้เลยว่าจุกๆกันไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับสายลุยสายซิ่งออฟโรดนะครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราพาไปชมภาพ rolling สวยๆภาพถ่ายสวยๆจากร้าน Black Auto Tech ของเรากันเลยดีกว่านะครับสำหรับวันนี้กระผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์จัดให้ตามงบจบแบบไม่เจ็บกับ Black Auto Tech ครับผม